กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่ 16 มีนา 65 นะครับแต๋วจ๋า-พารวยนะครับแต๋วจ๋า-พารวยนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมหลักร้อยให้หลัก 4 หลัก 10 ให้หลัก 5 หลักหน่วยให้หลัก 9 นะครับเลข 12 ชุดสุดแม่นนะครับ2ตัวนะครับท่านผู้ชม 42 46 47 48 52 56 57 58 92 96 97 98 นะครับชุด 3 ตัวนะครับท่านผู้ชม 042 346 847 948 152 356 757 958 292 496 697 998 นะครับ ระวังเบิ้ลนะครับท่านผู้ชม 44 55 99 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแต๋วจ๋า-พารวยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหนสำนักไหนนำไปลุ้นกันนะครับงวดนี้ก็มันๆเฮงๆทุกท่านทุกคนนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับท่านผู้ชมแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดก่อนนะครับ งวดวันที่ 16 มีนา 65 นะครับแอดก่อนนะครับดูเป็นวิทยาทานนะครับ แอดก่อนนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ3ตัวให้มานะครับ651 961 142 651 961 142 นะครับ2ตัวนะครับ51 61 42 51 61 42 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับแอดก่อนนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชมโชคดีมีโชคนะครับหมานๆเฮงๆทุกท่านทุกคนนะครับกราบสวัสดีครับ